ครับเปิดราคางัวท้องครับประจำวันที่ 21 ตุลาคมครับ 2567 ครับ ต่อหน้าพี่น้องเป็นงัวท้อง 7 เดือนกว่าครับผม กับพ่อพันธุ์ฮิวโก้ครับ HP 006 ครับ ท้อง 7 เดือนกว่าครับ เป็นงัวท้องที่ 2 ครับท้ายสูง 135 บวกลบครับผมวัดเรียบร้อยครับผม เปิดราคาไว้ 18,900 ครับส่งฟรีให้100 กิโลครับ พิกัดกัตการพืชผลบ้านโนนงัวครับจังหวัดอุบลราชธานีครับผม 18,900 ครับผม ส่งฟรีให้100 กิโลครับ เป็นงัวท้องที่ 2 ครับ กับฮิวโก้ครับผมตรวจท้องอุลตราซาวด์เรียบร้อยครับเดี๋ยวคลิปตรวจท้องได้ใส่ให้ท้ายคลิปครับ นะครับ เป็นสีมุมตาลครับดำแดงครับผม ประกันท้องประกันตำหนิแล้วก็ประกันหูให้นำด้วยครับงัวเชื่องดีแห้งครับผม 18,900 ครับส่งฟรีให้100 กิโลครับ ท้องที่ 2เท่านั้นเด้อครับยังสดดีอยู่ครับผม สีมุมหมักตาลครับผม กีบเล็บคอเท่าปกติครับนุ่มซีบุมีติงครับผม ตรวจท้องอุลตราซาวด์ให้เรียบร้อยครับ คลิปตรวจเดี๋ยวแซ่ให้ท้ายคลิปครับผม เปิดราคาไว้ 18,900 ครับส่งฟรีให้100 กิโลครับนี่ครับหน้าตาเพิ่นครับผม มักสนใจโทรมาครับ 0902345329 ครับ ไก่ไก่ส่งให้ได้ส่งให้ครับผมรถส่งมีครับ นี่แหละครับผม ครับตรวจท้องวันนี้วันที่ 21 ตุลาคมครับ 2567 ครับ ผลเป็นยังไงครับคุณหมอ
ท้อง 100% ครับ
อายุครรภ์
ประมาณ 7 เดือนกว่าแล้วโอ้
7 เดือนกว่าเนาะครับเนาะ
ตัวอ่อน
อ๋อโอเคครับ 100% เนาะครับเนาะเดี๋ยวเบิร์ดคุณตรงว่าครับท้องแก่แล้วครับผม เนี่ย 7 เดือนกว่าครับผม 100% ครับ